สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยสิพาพี่น้องมากินของแซ่บๆเหมือนเดิมจ้าช่วงนี้พี่พี่น้องแม่ยายจอยพาพี่น้องมากินแต่อันเมนูแซ่บๆเนาะจ้าเนาะเมนูยำๆจ้าพี่น้องยำน้ำปลาร้าจังซี่นะพี่น้องเพราะว่ามันแซ่บมันสะใจเนาะจ้าเนาะมื้อนี้กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้านี่อืมสะใจค่ะพี่น้อง กินกับผักคอดเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันกับแม่ยายจอยเด้อจ้า <laughs> คำแรกแหกหมานพี่น้อง กุ้ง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 อืมพุ่นน่ะตัวใหญ่บ่พี่น้องตัวใหญ่คัก อืม สด สดเด้งเลยพี่น้อง สดสดเด้งเด้ง อืม อืม น้ำยำใส่ปลาร้าพี่น้อง น้ำยำใส่ปลาร้า นิดนึงแล้วก็ มีรส นัวเปรี้ยวเผ็ด แซ่บพี่น้อง ไหลบัวกับกรอบสดๆอืม สะใจค่ะพี่น้อง อันนี้แม่ยายจอยซื้อมาด้วยจ้ะ ซื้อมาจากร้านดังเหมือนเดิม หอมปลาแดก ซื้อมาสองสองชุดพี่น้อง ได้หลายสะใจครับ ไหลบัวกรอบๆพี่น้อง น้ำยำนัวพอดีครับพี่น้องน้ำยำน่ะ รสชาติดีคักแซ่บพี่น้อง ปลาร้าของเขานะมันมันจะบ่เหม็นเลยพี่น้องไม่เหม็นปลาร้าไม่เหม็น เป็นจังไดแน่พี่น้อง หนาวละไปบ้านเฮา มันสิเข้าไปฝนต้นหนาวแล้วเนาะ ฝนก็เริ่มเบิดแล้วล่ะคิดว่า ฝนก็เริ่มเบิดแล้วมีแต่สิหนาวแล้วเนาะ อืม เตรียมตัวเที่ยวหนาหนาวพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดช่วงหน้าเที่ยว อั่น อากาศดีๆเนาะ สมัยก่อนเนาะหน้าหนาวเนาะ สมัยแม่ยายจอยเป็นเด็กน้อย ตื่นมายามมื้อเช้านี่โอ้ยพี่น้องอาบน้ำบ่ได้เลย อาบน้ำบ่ได้หรอกแต่กี้แต่ก่อนบ้านเฮาเนาะ ก็คือหนาวก็คือหนาวคักๆนะ หนาวแห้ง หนาวจนเวลาเว้าออกมานี่มันเป็นควันเนาะพี่น้อง อืม คิดพ้อสมัยบรรยากาศแต่ก่อน ดังไฟผิงตอนเช้า ขานี่ลายจันพาน <laughs> เนาะพี่น้อง มันแตกไหม มันแตกเหิบ <laughs> แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็บ่บ่ฮู้จักวิธีอั่น ดูแลตัวเองแล้วเนาะพี่น้อง โลชั่นโลแซนจักอยู่ไสแล้วแม่ยายจอย เด็กน้อยเนาะ หลายคักพี่น้อง ได้หลายหลาย ไหลบัวมันกรอบดีไหมพี่น้อง อืมพี่น้องสุดยอดเลย เผ็ดแซ่บสะใจค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยในเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าแม่ยายจอยกินมู่ม่ามกินบ่สุภาพแม่ยายจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องได้หลายจ้าแล้วก็ แม่ยายจอยขอบคุณพี่น้องทุกคนจ้าที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปแม่ยายจอยแล้วก็ให้เกียรติเข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตามแม่ยายจอยเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขหลายๆเด้อจ้าคลิปนี้แม่ยายจอยลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า